ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ ผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่ม ดูดวงชาวพิจิก ลัคนาราศีพิจิก หรือเป็นคนราศีพิจิกก็ดูประกอบกันได้นะครับ แม่นเหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะ เป็นมหาอุดจรเรือนสุภะตรีโกณลัคนาโอ้โห เตรียมรวยได้เลยนะครับ ชาวพิจิกนะครับ ไม่รวยคราวนี้ก็จะรวยตอนไหนล่ะครับนะ ความหวังความฝันที่รอคอยก็จะประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ จากการลงทุนโครงการ ใหม่ๆ หรือทำด้านอสังหาริมทรัพย์นี่จะโชคดีมากนะครับ <coughs> ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ ชาวพิจิกช่วงที่ผ่านมาการเงินอาจจะเสียหายรายจ่ายเยอะนะครับ จากนี้ไปนะครับ 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคมเป็นจังหวะที่ ชาวพิจิกจะร่ำรวยนะครับ โชคดีที่สุดด้านการเงินและการลงทุนในรอบ 12 ปีสำหรับปีนี้นะครับ ปีหน้าหลังพฤษภา 69 ถึงพฤษภา 70 นะเตรียมรวยได้เต็มที่นะครับ รวยทั้งปีนะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ ดาวพฤหัสจรมาดีจรมาเป็นสียิ่งดีสุดๆไปเลยนะครับ ดีหลายเด้งนะครับ หรือจรมาทับดาวอาทิตย์คู่มิตร ดาวจันทร์คู่ธาตุอังคารคู่สมพลอย่างเงี้ยนะครับ จะยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ 2 เด้ง 3 เด้งเข้าไปนะครับ มีโอกาสได้เงินจากการลงทุนจากต่างประเทศ หรือค้าขายกับคนต่างชาตินะครับ หรือใครเป็นลูกจ้าง บริษัทต่างชาติ โดยเฉพาะชาติยุโรปอเมริกาก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินก้อนใหญ่นะครับ มากน้อยแค่ไหนหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็ขึ้นอยู่กับฐานานุรูปตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ หรือความรู้ความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางคนจะร่ำรวยจากการลงทุนจากการเล่นหุ้นเล่นคริปโต หรือการลงทุนในธุรกิจการศึกษานะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กๆนะครับ หรือบันเทิงทุกชนิดนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองของชีวิตน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ การรู้ดวงทำให้รู้จักจังหวะเวลาและโอกาสที่ดีที่สุดของชีวิต แล้วก็คว้ามันมาให้ได้นะครับ เอาชนะและได้ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัววางแผนเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งและยั่งยืนได้เลยนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ชาวพิจิก ผู้ที่ทำงานเป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตพร้อมกับขึ้นเงินเดือนจำนวนมากทีเดียวนะครับ แต่บางคนก็อาจจะทำงานหลายอย่างนะครับ ได้เงินมาหลายทางนะครับ เช่นทำงานประจำ แล้วก็ไปลงทุนด้วยนะครับ เช่นการเล่นหุ้นหรือเก็งกำไรจากทองคำนะครับ เป็นจังหวะที่ ดีที่สุดในการทำเงินนะครับ ลุยให้เต็มที่ ก็ขอให้ชาวพิจิกโชคดีนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ